สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลครับ ประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับห่างหายไป 1 วันวันนี้กลับมาประจำการแล้วนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ โปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินะครับก็เป็นการคั่นฟุตบอลสโมสร ในศึกฟุตบอลโลกครับก็ถือว่ามีหลากหลายโซนเลย แต่วันนี้นัดหยิบยกครับในโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปมาฝากพี่ๆทุกท่านเอาไปเป็นแนวทาง ชื่นชอบเหมือนกันครับตามมาได้เลยส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอกับนัดในชมรม ทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วในชมรมมีอะไรบ้างนะครับโอ้โหตัวการันตีนะครับตัวซูเปอร์ VIP VIP รวมไปถึงชุดอัลบั้ม3สวยๆครับที่ตั้งใจคัดสรรและวางไว้เป็นแนวทางในชมรมให้กับพี่ๆทุกท่านทุกวันทุกค่ำคืนอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลย ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะโอเคครับวันนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปคู่แรกนะครับเป็นอังกฤษเจอกับเซอร์เบียในกลุ่ม K นะครับปัจจุบันอังกฤษหลังจากฝูงครับด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม แล้วก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย 6 เกมชนะรวด ไม่เสียประตูเลยครับ ยิงไป 18 ประตูส่วนเซอร์เบียปัจจุบัน อันดับที่ 3 ในกลุ่ม K นะครับตามหลังแอลเบเนียอยู่ 1 แต้มนะครับ 6 เกมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 วันนี้ ผมมองว่าเซอร์เบียต้องดิ้นรนนะ แต่ว่า ด้วยความที่อังกฤษได้เล่นในบ้านนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง แล้วก็ แม้จะเป็นผู้เล่นชุดผสมผสาน rotation แต่วันนี้แนวต้านเปิดมาน่าสนใจเหลือเกิน เอาจริงๆถ้าเปิดมาเบากว่านี้ นัดยังมองว่าอังกฤษผ่านเข้ารอบแล้วอาจจะไม่ได้เน้นอะไรมาก แต่แนวต้านวันนี้เป็นอกเป็นใจมาก เชื่อว่าวันนี้อังกฤษผ่านเงื่อนไขของตัวเองได้ครับ จะชนะเซอร์เบียขาด ด้วยผลต่างประตู2เมล็ดมองเจ้าถิ่นอย่างอังกฤษได้เลยครับ คู่ที่ 2 ครับ เรายังลุยกันต่อที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับ เป็นจ่าฝูงในกลุ่ม D อย่างฝรั่งเศสครับ วันนี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงในกลุ่ม D อย่างยูเครนนะครับ ปัจจุบันฝรั่งเศสเนี่ย 4 เกมครับกับการชนะ 3 เสมอ 1 นะครับ ส่วนยูเครน 4 เกมกับการชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 1 วันนี้เขาหยิบยกและมองว่าฝรั่งเศสเหนือกว่าชัดเจนครับ อย่างน้อยที่สุดต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดถึงจะได้เฮซึ่งนัดเจาะลึกไปดูภาพรวมยังคงเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่ฝรั่งเศสมากกว่าด้วยขุมกำลังที่ต้องบอกว่าตำแหน่งต่อตำแหน่งดีกว่าเยอะเลยครับ บวกกับแท็กติกเองด้วยที่เหนือกว่าและวันนี้ยังเป็นเกมในบ้านของฝรั่งเศสด้วย ซึ่งเกมแรกนะครับที่จะเจอกันมาในถิ่นของยูเครน ฝรั่งเศสก็สามารถบุกไปเก็บชัยชนะมาได้ก่อน0-2 วันนี้กลับมาเล่นในบ้าน และยังต้องการแต้มด้วยกันทั้งคู่นะครับมีเท่าไหร่ใส่กันหมดอย่างแน่นอนวันนี้ด้วยเกรดบอลคลาสบอลแล้วก็ขุมกำลังที่ดีกว่า บวกกับแนวต้านเป็นอกเป็นใจมาก ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างฝรั่งเศส ประตูแรกมาไวไหลถึงประตูที่ 2 อย่างแน่นอนครับมองไปที่ฝรั่งเศสได้เลยครับ คู่ที่3ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังรุยกันต่อที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างไอร์แลนด์นะครับอันดับ3ในกลุ่ม F วันนี้จะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงในกลุ่ม F อย่างโปรตุเกสครับแน่นอนครับคู่นี้ด้วยมาตรฐานนะครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเขาจิบจกและมองว่าทีมเยือนอย่างโปรตุเกสดูดีกว่าในค่ำคืนวันนี้กับเงื่อนไขที่ต้องบุกไปบังคับชนะเท่านั้นนะครับและ1ประตูไม่เพียงพอครับวันนี้ต้องชนะขาด ด้วยผลต่างประตู2เลขถึงจะได้เฮจากภาพรวมวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่คุณภาพของโปรตุเกสมากกว่านะครับแม้ไอร์แลนด์จะได้เปรียบเพื่อนในบ้านนะครับแต่ภาพรวมยังเป็นโปรตุเกสที่เหนือชั้นกว่าเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นคลาสบอลนะครับ ranking นะครับรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะที่ต้องบอกว่ามีนักเตะระดับโลกอยู่หลายคนเสียเหลือเกินนะครับวันนี้มองดูแล้วประสบการณ์และความเก๋ายังเป็นโปรตุเกสที่เชื่อใจได้มากกว่าบุกไปวันนี้ครับลุ้นให้ประตูแรกมาไวๆนัดมองว่าไหลถึงประตูที่2อย่างแน่นอนมองทีมเยือนอย่างโปรตุเกสได้เลยนะครับ3ทีมประจำหน้าคลิป YouTube วันนี้ครับมองไปที่อังกฤษฝรั่งเศสและโปรตุเกสได้เลยครับส่วนใครอยากจัดหนักจัดเต็มมากกว่าหน้าคลิปตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ